สวัสดีนะครับPA Sound Center สวัสดีครับ วันนี้นะฮะพามาอยู่ที่หน้าร้าน PA Sound Center นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้านะฮะ วันนี้ออกมาหน้าร้านเพราะว่าเรามีชุดเครื่องเสียงจะมาโชว์ให้ดู 1 ชุดนะครับ พอดีเมื่อวานนะฮะช่วงเย็นๆลูกค้ามาจัดชุดเครื่องเสียงไว้ โจทย์ของลูกค้าก็คือว่าจะเอาไปใช้ในงานกิจกรรมกลางแจ้งของโรงเรียนนะฮะ อย่างเช่นงานกีฬาสีนะฮะให้ดูนะฮะเนี่ยรถวิ่งไปวิ่งมาอาจจะได้ยินเสียงรถไปด้วยนะครับ อยากให้ลูกค้าได้ยินเสียงสดๆจากชุดนี้กันนะครับเดี๋ยวตามมาดูนะครับ ชุดนี้เราจัด อยู่ในงบประมาณสุดท้ายก็คืออยู่ที่ 57,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งต่อให้ปอนนะครับ ไปดูว่าชุดนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ
ครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผม ในชุดประกอบด้วย Mix MG 160 XU นะครับของ PROEURO TECH 16 Channel นะครับ ก็มี rack ใส่เครื่องปรุงต่างๆ เป็น rack ของ Compact M8U ลึก 19 นะครับ ต่อไปครับเป็น HONIC AC 99 เป็นปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟ แล้วก็ไมค์ลอยเป็น DE ACOUSTICS นะครับ KH 900 นะครับผมให้จำนวน 1 แท่น แล้วก็ EQ เป็นสไลด์กั้นยาวนะครับ 31 band ไมค์ NPE PA 231 นะครับ แล้วก็คอสเป็นไมค์ NPE PA 223 นะครับ Power เป็น MICRO TECH MT 4800 นะครับจำนวน 4 Channel นะครับ แล้วมาดูตัวลำโพงครับ ตัวลำโพงเป็น PROEURO TECH เป็นตู้ 15 นิ้ว PS 15 นะครับ 2 ใบ แล้วก็ตู้ซับเป็น SRX 718 เป็นดอก OBOM Trump 18 นะครับผม สายลำโพง สายสัญญาณ เราเอามาให้ครบเลยนะครับผม
ครับชุดที่บรรยายไปเมื่อกี้นะฮะอยู่ในงบประมาณ 57,000 บาทนะครับเนี่ยฮะเป็นชุด2x2นะครับที่ลงตัวมากๆชุดหนึ่งเลยทีเดียวค่ะที่อยากได้ไปใช้ในงานกลางแจ้งนะครับแนะนำเลยครับงบไม่สูงเกินนะฮะไม่น้อยเกิน แล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากด้วยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะมาทดสอบเสียงกันนะครับ ซึ่งเสียงไมค์ที่ได้ยินตลอดคลิปนี้ก็มาจากชุดนี้นะครับมาลองเสียงเพลงนะฮะเสียงดนตรีที่ได้จากชุดนี้กันครับเชิญรับฟังได้เลยครับผม
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามวาสนา พี่ไม่มีปริญญา ควันตามองหน้าก็เมื่อ ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญพี่จน คนไร้เงิน เดินย่ำตอกน้องบอกว่าโส